สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มาดูวิธีแก้ไขน้ำไหลเข้าเครื่องเบานะครับของเครื่องซักผ้าอัตโนมัติตัวนี้เป็นที่ผมใช้อยู่เป็นของ แอล จี ครับทุกยี่ห้อใช้กันได้นะครับ นะครับจะสังเกตได้ว่าน้ำค่อนข้างเบานะครับวิธีแก้ไขนะครับปิดเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็ถอดปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็นะครับปิดวาล์วน้ำตัวนี้นะครับแล้วก็ นะครับ นะครับแล้วก็นะครับมาเปิดนะครับตรงสายน้ำเข้าเครื่องนะครับตรงนี้ด้านหลัง นะครับบางรุ่นอาจจะอยู่ด้านบนนะครับ ครับวิธีแก้ไขก็คือให้ดูนะครับข้างในตรงนี้มันมีสิ่งสกปรกไหม นะครับ โดยใช้แปรงสีฟันนะครับใช้แปรงสีฟันเก่าก็ได้นะครับ เนี่ยมันรู้สึกมันจะมีนะครับเป็น ตะกอนนะครับพวกตะกอนพวกอะไรนะครับให้เราทำการ นะครับปัดปัดนะครับให้มันสะอาดนะครับ ครับ ลองดูนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เอาสายน้ำนะครับมาขันเข้าที่เดิม ครับ ครับหลังจากนั้นก็เปิดวาล์วน้ำดูนะครับ ก็อย่าลืมเสียบปลั๊กไฟนะครับเสียบปลั๊กไฟแล้วก็ นะครับมาเปิดเครื่องดูนะครับปึ๊บ เดี๋ยวดูว่าน้ำจะไหลแรง หรือเปล่าครับ อ่ะมาแล้วครับ น้ำออกดีกว่าเดิมนะครับ ครับ หวังว่าคงมีประโยชน์นะครับสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับอย่าลืมแชร์นะครับถ้าชอบ อย่าลืมกดแชร์นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ